แล้ว รอแต่เอาเสาขึ้น
โอ้ย หาคนไปได้แล้วเนาะ หาคนมาเอาเสาขึ้นช่วยแล้วจ้ะ
ช่างก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ช่างเกี่ยวข้าว
เฮาบัดฟ้าวจะเฮ็ดบัดนี้
บ่ตื้นเพิ่นบ่
ก็ว่าบ่ตื้น
จักเม็ด จักอันนั้นนี่เจ้าฟัง
อันนี้บ่
ขุดเอง ขุดเองพี่น้องเอ้ย
ขุดเอง
ทางลุงใหญ่เพิ่นขุดเองเพิ่นเลย
70 บัดนี้เฮาเทปูนขึ้นมา เทปูนขึ้นมาก็เหลือบาง 50
คือขี้ตื้นแท้
ก็ว่าบ่ตื้น แล้วก็ว่าบ่เลิก หากเฮาก็สิเน้นให้มันแทงน้ำก็ให้มันสูง
เสาเฮาบัดยาวอ่ะ 3 เมตร 3 เมตร 50 เนาะ
ให้มันสูงแน่ มันสูงแล้วมันก็น้ำมันก็สิแห้ง
เห็นว่าอย่ามาสูงจิวิวนะ
สูงมันก็น้ำก็แห้งอีก มันลงมามันต่ำมันก็บ่แห้งมา
ขุดเองพี่น้องเอ้ย จักสิถึกบ่ถึก
แล้วมันก็เป็นสี่ เป็น
สร้างในตัวเลย
สี่เสาเนาะ อาจจะบ่ยากแล้วก็อาจจะบ่ง่าย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่เฮือนอยู่ซาน ถ่ายนำเฮือนนำซานก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ให้พ่อแม่พี่น้องลืมว่าซั่นเนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ไฮ่อยู่นา ตอนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่นี่แหละ กำลังขุนเขี้ยวเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ออกไปทางนอก วันนี้ก็มีทั้งอ้ายฮักของลุงใหญ่เอง อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ทางครอบครัวลุงใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ก็จุดหลักๆก็คือเอามาสร้างทุนให้น้องครีมเพิ่นเนาะ สิเฮ็ดฮ้านก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย ฮ้านที่ว่าฮ้านสระผมเนาะ น้องครีมเพิ่นก็ได้ไปเฮียนสระผม หลังจากที่ว่าเฮียนมายังบ่จบเฮียนหนังสือพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้ลูกเพิ่นออกมาเฮ็ดฮ้าน ก็อ้ายเพิ่นก็สนับสนุน เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ มื้อก่อนนี่ก็ไปซื้อเสานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซื้อเสาสี่ต้น ก็ลุงใหญ่ก็ได้ขุดขุมเมี้ยนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้เอา เสาตัวนี้ไปลง เฮาก็สิได้คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยังยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ เฮ็ดไปมื้อเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้เอาเงินให้น้องครีมเพิ่นก่อน เพราะว่าจุดหลักๆก็คือเพิ่นเข้ามาซอยทางครอบครัวเฮานี่ก็อยากให้มีช่องทางทำมาหากินนี่แหละเนาะ ปูทางให้น้องครีมเพิ่นพี่น้องเอ้ย จุดหลักๆก็ได้ ลุงใหญ่ก็มาแต่ไปขึ้นเงินมาพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เฮาสิให้น้องครีมก่อนเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็จุดหลักๆก็คือมีแต่ว่ามาให้ส่งเสริมให้น้องครีมนี่มีอาชีพที่ว่าสร้างฮ้านให้เพิ่นนี่แหละ มาเฮาก็สิให้น้องครีมก่อน แล้วก็สิเอาเงินส่วนนี้มาไปซื้อถังมา
เออ สิประมาณนั้นแหละเนาะ
ให้น้องครีมก่อน 4,000 บาท
ขอบใจเด้อพ่อฮักที่ฝากเงินมาให้น้องครีม ขอให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สาธุ
แม่น ทางครอบครัวเฮาก็บ่มีสิ่งใดตอบแทนอ้ายเพิ่นเนาะ มีแต่ความฮักความแพง ที่ว่าตอบแทนอ้ายเพิ่นหั้นแหละ เฮาก็บ่มี เพิ่นก็ซ่อยเหลือเฮาตลอด ชุดก่อนนี้เพิ่นก็ฝากมาให้ 10,000 แล้วก็บ่ได้นับเทื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากมาให้ แต่ว่าคือว่าลูกเพิ่น เพิ่นว่าเป็นลูกฮักกับน้องครีมน้องซิมเพิ่น แล้วก็ส่งเป็นการเฮียน เป็นค่าขนมของน้องซิมเพิ่นแต่ละมื้อเนาะ แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินของเฮาครอบครัวเฮาแหละ เพิ่นซ่อยเหลือมาโดยตลอด มื้อนี้เพิ่นก็ฝากมาให้อีก
สนับสนุนการเฮียนของน้องครีม
น้องครีมน้องซิม เพิ่นสนับสนุนเลย น้องซิม
การเฮียนก็เฮียนอันหยังเสริมสวยเนาะ
เออ อันนี้ก็เฮียน
ก็คือสิฮู้จักกันแล้วพี่น้องหลายคนเนาะ
บัดนี้แหละ ฮ้านเฮานี่สิเฮ็ดให้ทันช่วงที่ว่าแล้วนานี่
ว่าแต่เปิดฮ้านได้บ่
แม่น เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ได้ส่งทุนมาแล้ว ส่งทุนมา แล้วก็เพิ่นไว้ว่าเฮาก็สิเร่งให้มันทันช่วงแบบว่าแล้วให้แล้วนา แล้วก็ให้น้องครีมเปิดเป็นทางการเลย
แต่ก็ครีมนี่ได้สิเป็นบ่บัด
<laughs> เอาเฮียนหลายเดือนเติบเลย
เออ เดือนน่ะเที่ยวไปเที่ยวมา
ชะ นี่ก็เป่าดีแต่สุดนี่
เออ ก็ส่ำนั่นแหละ เฮาก็คอยเฮียนไปในตัวไปเลย แบบว่าสิ่งใดที่เฮายังบ่เป็นคัก เฮาก็แล่นออกไปหาเพิ่นที่เฮาเฮียนหั้น เออ แบบว่าเฮาลงตัวจริงเลย แบบว่าเฮาตั้งฮ้านเมี้ยนเนาะ เฮาเฮ็ดฮ้านเมี้ยนแล้วนี่ เฮาก็เฮ็ดไปนำสิ่งที่เฮาเป็น เฮาก็เฮ็ดไปก่อน แล้วก็ถ้าว่ามีลูกค้าเข้ามา แล้วก็เฮาก็เสริมไปนำ เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าตัวใดเฮาที่บ่เป็น ตัวใดเฮาบ่ร้อยหั้นนะ
แม่น
ก็ออกไปหาเจ้เพิ่นคือเก่า แล้วก็ที่เพิ่นสอนนำนั่นแหละ ที่เพิ่นไปเฮียนนำนะ แบบว่าอันนั้นเพิ่นก็เฮียนก็บ่ได้มีจำกัดนะเด้
คันว่าเพิ่นมีจำกัดพอแฮงนะเนาะ เออ ครีมเนาะ
อันนี้ก็เพิ่นบ่ได้มีจำกัดก็คือว่า
แต่ว่าเฮาตอนนี้เฮาก็บ่ได้ไป
แม่น เพราะว่า
เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหละเนาะ
การที่ว่าเฮาบ่ผู้ครูสอนเพิ่นก็เกี่ยวข้าวคือกัน
เออเพิ่นไปแต่ละเทื่อก็ <coughs> ที่เฮาไปข้างนอกเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยนำพี่น้อย
เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว
บ่ได้เห็นเลยเพิ่นปิดห้าน
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวคือกัน อันครูสอนเพิ่นนั่นก็บัดนี้แหละคือน้องครีมยูซี่เฮาก็หาสิเฮ็ดฮ้านให้แล้วก็คือว่า ให้น้องเพิ่นลงเฮ็ดฮ้านไปเลย แล้วก็ สิ่งที่เฮาบ่เป็นเฮาก็ไปปรึกษานำเพิ่นอีกไปขอความรู้จากเพิ่นอีกหั้นนะ
มันเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีจำกัดเนาะ
แล้วก็ เพิ่นบ่มีจำกัดเพิ่นบ่มีกำหนดคือว่าเพิ่นสอนให้นักเรียนของเพิ่นนี่แต่ละคนนี่ แบบ จบไปในโตไปเลยหั้นนะแบบว่าตัวใดเฮาบ่เป็นแล้วก็ไปปรึกษาเพิ่นอีก
แต่ว่าเฮาก็ ฮอด ตกแลงมาสมมุติว่าเฮาแล้วห้านแล้วหยังเนี่ยเนาะ เฮาก็เปิดห้านไปนำเนาะแล้วก็ฮอดมื้อใด ที่ว่าเฮาว่างๆเฮาก็ออกไปหาเพิ่นเนาะที่ไปเรียนตัวที่ว่าเฮายังบ่ทันเป็นเนาะก็แบบนี้
แม่น เฮาก็เสริมไปนำ แล้วก็เฮ็ดตัวจริงไปนำหั้นนะ
จึงได้เป็นไปนำโตไปเลยเนาะ
อันนี้เงินส่วนนี้เฮาก็สิเอาของน้องครีมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาหมอไม่ลูกเอาให้ลูกคือเก่าบ่
ว่ายัง
เอาไปซื้อทางเนาะเอาไปซื้อทางก่อนพี่น้องเอ้ย
ถัง ยังแท่งน้ำมื้อวานมื้อก่อนนี่เฮาก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์แบบว่าเป็นเสาแล้วก็เป็นเหล็กเป็นปูนเนาะเป็นสิ่งของที่ว่าเฮาสิเฮ็ดเกี่ยวกับแท่งน้ำนั่นแหละลงมาแต่ว่าน้ำเครื่องห้านนี่ก็มันก็มีส่วนหนึ่งแล้ว
เสาเป็นเหล็ก แม่น
มีโต๊ะแล้วก็มีอ่าง สระเนาะยังแต่พวกรีดบ่ พวกไดเป่า
รีดกับอันไดเป้าเนาะ
แล้วก็
บ่ก่อน
กับอันหยังทีม อันตั้งนังเนาะ
กับตั้ง
ตั้งนางกับแว่น
อันนั้นแหละ กับแว่น ก็สิเบิ่งก็
แว่นนี่เอาอันเดียวก็พอจักกี่
ก็ยังสิบ่หลายปานใดเนาะเฮาก็สิคอยหาเข้าไปนำ แหละ
หลายเติบอยู่ดอกบ่หลายกันเนาะเพราะว่า
แม่น
ทั้งไอ้หยัง
ก็ยังใครแน่เฮาได้พวกใหญ่อยู่เด้พวกแบบว่าพวกแท่งน้ำพวกเสาพวกหยังนี่นะเฮาก็ถือว่าหนักเลยพวกนี้นะ
แม่น
ถ้า <laughs> อ้ายเพิ่นบ่ช่วยนี่ก็ <laughs> เพิ่นฝากมาเป็นหมื่นกว่าบาท
เบิดเกือบเป็นหมื่นพุ่นแล้วนี่เนาะ
ก็ยังบ่เห็นอยู่ยังบ่ได้อยู่นี่ เฮาก็สิพยายามเฮ็ดเองนำ
แม่นแต่ว่าก็เฮาก็เอาเงินส่วนนี้แหละเนาะไปซื้อถังพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาช่วยเหลือมาก็
แม่น
เฮาก็สิเอาไปซื้อมานำ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นของใหญ่ๆนะ
แม่น
แต่ฝากก่อนเฮาก็ได้แล้วพวกโต๊ะพวกเครื่องมือมันแต่ว่ายังบ่ครบเฮาก็สิค่อยหาเข้าไปเรื่อยๆที่ว่ามันยังนั่นเนาะยังบ่ จำเป็นกับอันนี้ปานใดสินะ
ได้ก็คิมความรู้สึกดีใจบ่
ดีใจ
นี่ <laughs> ตื่นเต้น
ดีใจที่ได้เป็นห้างเป็นของเจ้าของ <laughs> แล้วก็หายตั้งมกตั้งใจ
ยันว่าเอ้ายังเฮ็ดยังบ่ทันเป็นก็ได้ห่านแล้วสิ ยันว่าอยากยังบ่อยากเปิดร้านบ่คือว่าอยากเปิดอยู่บ่
อยากเปิดอยู่แต่ย้านยังบ่เป็นปานใด
ยังบ่เป็นปานใดก็เฮียนไปในโตเนาะก็ยังว่าเฮียนไปในโต
เอาเป็นกะเฮียนเฮียนเฮียน กาบ่เป็นแล้วก็
ย้านเฮ็ดให้ลูกค้าบ่ถูกใจติ
<laughs> อยู่พู้นแบบว่าคำแบบมันบ่เป็นหยังเพิ่นก็สิสอนบอกเด้อันนี้ย้านบ่เป็นเด้
ถ้าบ่เป็นแล้วก็ได้
บ่เป็นเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปที่บ่ได้
ตัดผมให้เลย
เอาเป็นว่าเนาะแต่ว่าตัดนี่ยังทันได้บ่
ยังบ่ได้แล้วตัด
ตัดนี่ย้านมันบ่ถูกใจเพิ่นยังบ่ทันได้
เอ้าเฮาก็ว่าเฮาเฮียนอยู่
เรียนก็ยังบ่ได้ค่อยตัดหลายหัวเดะมีแต่ตัดแบบซื่อเลย
หากตัดอยู่บ่
ตัดแบบตรงเลย
แบบว่า
ยังบ่ได้ซอยบ่ได้หยังติ
ต้องมีแต่สะก่อนเนาะ
หาเพิ่นหากะเฮียนสะกับไดบ่ไดได้แล้วบ่
สะ ได้กันที่
ไดเป่ามันหยังเพิ่นเด้รีดมันหยังเรียบร้อยแล้วติ
ได้ยังอยู่
พอได้เนาะตัวน่ะ พี่น้องเอ้ยก็หากะเฮียน
เฮ็ดไปพอแล้วเขานี่ก็
หากะเฮียนเนาะมื้อไปมื้อบ่ไปช่วงนั้นก็ได้ฝนตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาช่วงนี้เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ เกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอาลูกเอาหลานเพิ่นน่ะเนาะเอาน้อง ก็บ่ได้ไปเฮ็ดคือเก่าแต่ว่าถ้าสิไปก็เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวคือกันผู้อันสร้างเพิ่นก็ได้
ก็เริ่ม ครูสอนเพิ่นน่ะ
ผู้ครูสอนเพิ่นก็ได้ เพิ่นตอนนี้ก็ข่อยโทรถามเพิ่นแล้วว่า แล้วเกี่ยวข้าวก่อนก็ได้แล้วว่าบ่เป็นหยังแล้วว่าเนาะก็เราบอกมาแล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน
เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยทางครูสอนเพิ่นก็ได้
เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน ก็มีแต่เฮาสิเฮ็ดห้างนั่นแหละไว้ก่อน
เนาะ
เนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้ามันนั่นก็ให้ น้องทีมเพิ่นเรียนไปในโตนำแล้วก็สร้างก็นี่แหละลูกค้าก็เอื้อยน้องลูกหลานแถวนี้แหละเฮ็ดไปก่อน
<laughs> พอได้อันเพราะว่าบ่จื้อบ่ลืมเนาะเฮ็ดไป
แล้วก็สิเป็นไปในโตแหละ
ก็แต่ละมื้อนี่ก็เฮ็ดให้น้องหั้นเด้พอได้ว่าพอบ่ลืม เฮ็ดให้น้องซิมเด้แต่เรื่อยอยู่
พ่อก็ตัดผมทางนั้น
พอบ่ลืม แม่นเพราะว่าพ่อเพิ่นก็บอกว่า
พ่อสิเฮ็ดทางใด
พ่อไปหม้องเก่าฮ้านพ่อ
อยากเฮ็ดแม่ว่าเฮ็ดทางนี้บ่ครีมว่าซั่นเฮ็ดบ่อนที่เฮานั่งอยู่นี่แหละทางนี้บ่ครีมบ่เอาแล้วเพิ่นว่าอยากเฮ็ดทางร้านทางพ่อผู้เพิ่นว่า จะไปข้าง
เฮ็ดคู่กันเลย
อยากเฮ็ดคู่ไปกับของพ่อเลยเพิ่นว่า
เพราะว่า อุปกรณ์ของพ่อก็คือว่าบ่ได้เก็บเข้าเก็บออกนะ ก็คือว่าของน้องคีบนี่มันต้องมีประต่างประตูอัดเมียนแน่น
ปิดได้เนาะ
ห่านเลย
หนา เป็นห้านแบบอัดเมียนเลยก็เลยเฮ็ดใส่ตัวหน้าเฮือนนี้
โอ้เขาบ่อัดกับคนแล้วว่าคนเขาลักขโมยขโจรนะเนาะย้านได้
ถ้าของพ่อน่ะก็คือว่าเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อัดบ่ได้หยังเก็บเมียนตรงนั้นเลยถ้าบ่เป็นหยัง มันก็บ่มี
ก็ยังบ่มี ที่ว่า ว่าสิไป ตั้งอยู่หันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องลองเบิ่งอีกก่อนเนาะ
เบิ่งก่อน
ว่าสิเอาบ่อนใดกันแท้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องลงไว้ก่อน ถ้า ลงตัวจริงพุ่นแหละ จะได้ว่า ลงทางใดเนาะแต่ทางน้องครีมเพิ่นก็มักทางพ่อเพิ่นพุ้นเพิ่นว่าเนาะ
นี่ก่อน
ลมเย็น
ลมเย็นดิ
เย็น
บรรยากาศดี
ไปเบิ่งก่อน
ฮะ
หลังบ้าน
เบิ่งทางหลังบ้านบ่อนจะขุดไว้เมื่อวานนี่บ่
แม่น
ไป
ก็เข้ามาทางหลังบ้าน ลุงใหญ่ได้ขุดเมี้ยนแล้ว วางแผนว่าสิเอาแท็งน้ำเมี้ยนแถวนี้ ได้ขุดไปมื้อวานนี่ลงปูนเรียบร้อย ยังแต่เอาเสามาตั้ง ลงปูนไว้ สี่เสา แท้พื้นที่เฮาก็บ่กว้าง พื้นที่บ่กว้าง เอาใส่แถวนี้ ก็ยังรอแต่เอาเสาลง ก็คือว่าถ้าว่ามีช่างเพิ่น ช่วงนี้ก็ช่างเนาะ ติดเกี่ยวข้าว ติดเวียกติดงานพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากเร่งให้มันแล้วไวคือกันเนาะ เพราะว่ามีทางอ้ายเพิ่นลงทุนให้ เฮาก็อยากเฮ็ดให้มันได้ไวนะ ก็ช่างเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งเสาขึ้นแล้วก็ลุงใหญ่ก็สิคอยเฮ็ดเอาเอง เพราะว่าเฮาก็พอเฮ็ดได้นะ ก็มีแต่สิตั้งเสาขึ้นแล้วก็สิคอยเฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ย ขุดแล้ว รอแต่เอาเสาขึ้น
โอ้ย หาคนไปได้แล้วเนาะ หาคนมาเอาเสาขึ้นช่วยแล้วจ้ะ
ช่างก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ช่างเกี่ยวข้าว
เฮาบัดฟ้าวจะเฮ็ดบัดนี้
บ่ตื้นเพิ่นบ่
ก็ว่าบ่ตื้น
จักเม็ด จักอันนั้นนี่เจ้าฟัง
อันนี้บ่
ขุดเอง ขุดเองพี่น้องเอ้ย
ขุดเอง
ทางลุงใหญ่เพิ่นขุดเองเพิ่นเลย
70 บัดนี้เฮาเทปูนขึ้นมา เทปูนขึ้นมาก็เหลือวาง 50
คือขี้ตื้นแท้
ก็ว่าบ่ตื้นแล้วก็ว่าบ่เลิก เฮาก็สิเน้นให้มันแท็งน้ำก็ให้มันสูง
เสาเฮาแบบยาวอ่ะ 3 เมตร 3 เมตร 50
ให้มันสูงแน่ มันสูงแล้วมันก็น้ำมันก็สิแห้ง
เห็นว่าอย่ามาสูงจะวิวนะ
เนาะ สูงมันก็น้ำก็แห้งอีก มันลงมามันต่ำมันก็บ่แห้งมา
ขุดเองพี่น้องเอ้ย จักสิถึกบ่ถึก
แล้วมันก็เป็นสี่ เป็น
สร้าง สี่ สร้างในตัวเลย
สี่เสาเนาะ อาจจะบ่ยากแล้วก็อาจจะบ่ง่าย
มันสินั่นเติบอยู่แล้วค่ะว่าหาช่างยามนี่ก็บ่มี
เนาะ มียากช่างยามนี่
เกี่ยวข้าวเพิ่นนั่นเนาะ ยามนี่เนาะ
ยังหาช่างอยู่ ช่างก็ยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ย อาจสิบัด
ว่างแล้วเพิ่นนั่นเนาะ
บัดเฮาช่วงนี้เฮาบัดว่างบัดนี่ ยัง
จักมื้อเฮาก็
เกี่ยวข้าวคือกัน
เกี่ยวข้าวคือกันเด้อ
เหลือเบิดแล้วผู้
ตัดหญ้าเอาไว้แต่ละมื้อก็ตากแดดก่อนให้มันแห้งก็จะได้จูดขี้เหงื่อ
มื้อแลงก็จูดได้แล้ว
เสียหญ้าไว้ปลูกผัก ในถมไว้อยู่น่ะ ทันได้แห้งครับ
พื้นที่ก็หอม มีแต่ในลงมานี่ก็ซื้อต้นม่วงมาลงอีกสองต้น เอาลงเจได้บัด ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน ซะ ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลมห่วยๆ เลยเนาะ หัวลมหัวหนาวออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ บ้านนอกบ้านนาเฮาก็หัวลมหัวหนาวแววแววอยู่หั่น แต่ว่าบรรยากาศก็ยังอยากคือสีครึ้มๆ จะแม่นครึ้มฝนหรือว่าครึ้มลมก็บ่ฮู้เนาะ นี่ข้าวก็สิพอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจแน่พี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่เฮือนอยู่ซาน บางเทื่ออาจจะบ่มีเวียกมีงานเนาะ บ่มีเวียกมีงานก็อยู่เฮือนอยู่ซานก็ถ่ายนำเฮือนนำซานไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิขอจบคลิปนี้ลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง